วินาทีตัวประกันทั้ง ห้า คนกลับถึงประเทศไทยแล้ว พบหน้าครอบครัวครั้งแรก หลังถูกจับกุมตัวในฉนวนกาซานานถึง สิบห้า เดือน นี่คือภาพแรกเมื่อแรงงานไทยทั้ง ห้า คนออกจากเครื่องบินโดยสาร เช้าตรู่วันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมปลัดกระทรวงแรงงาน และเอกอัครราชทูตอิสราเอลรอต้อนรับ และแถลงข่าวว่าภาพที่เห็นนี้เป็นอะไรที่สุดๆแล้วสำหรับคนคนหนึ่งที่ได้กลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัว ขอบคุณมิตรทุกประเทศที่ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด รัฐบาลยืนยันตั้งใจจะดูแลประชาชนคนไทยทุกคนในต่างประเทศให้มีความกินดีอยู่ดี
ส่วนสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ บุคคลที่หกนะครับเหลือที่ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งคน ขอเรียนว่าผมและกระทรวงการต่างประเทศไม่ได้นิ่งนอนใจ ยังคงเหมือนเหมือนเดิมนะครับว่าเรายังคงมีความหวังแล้วก็จะทำต่อไปจนประสบความสำเร็จ รวมทั้งอีกสองร่างที่เสียชีวิตก็จะพยายามเอากลับมา ให้ได้เร็วที่สุด อย่างน้อยที่สุดก็ให้ทุกคนได้กลับคืนสู่มาตุภูมิของเรา
สำหรับตัวประกันคนไทยอีกหนึ่งคน ปลัดกระทรวงแรงงานให้สัมภาษณ์แล้วว่าทราบชื่อและเป็นเพศชาย หลังจากนี้แรงงานไทยทั้ง ห้า คนพร้อมครอบครัวจะเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนเอง โดยมีรถรับส่งจัดเตรียมไว้ให้
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ท่านนายกกระทรวงการต่างประเทศ และก็ ท่านนายก กระทรวงแรงงาน และก็พี่ๆ เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับผมที่มีส่วนช่วยเหลือพวกเราออกให้ออกมา วันนี้มายืนอยู่ตรงนี้นะวันนี้นะครับผม ก็จะมีวันนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านเหล่านี้ ให้ความช่วยเหลือนะครับ พวกเราทุกคนก็รู้สึกซาบซึ้งและก็ดีใจเป็นอย่างมากครับที่ ได้กลับมาแผ่นดินเกิดอีกครั้งหนึ่งครับผม พวกเราทุกคน ก็ ขอบคุณจริงๆครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับผม